คุณหญิงตื่นได้แล้วค่ะ
โอ๊ย อะไรสาวแหล่ เธอมาปลุกฉันทำไมเนี่ย
สายแล้วค่ะ
โอ้ย ฉันเหนื่อยมากเมื่อวานงานบุญบั้งไฟสาวแหล่
ทำไมคะ
เธอรู้ไหมสาวแหล่ เมื่อวานน่ะที่ฉันจะไปเอาโรงทานใช่ไหม เมื่อวานน่ะเขามีโรงทานแจกน้ำเมาด้วยนะสาวแหล่ ฉันน่ะอุตส่าห์ไปรอรับเพื่อจะได้โรงทานของโรงทานให้เธอ พอไปถึงมีแต่โรงทานน้ำเมาสาวแหล่ ฉันก็เลยไปกินแทนเธอไง เธอหนึ่งแก้ว ฉันหนึ่งแก้ว เธอหนึ่งแก้ว ฉันหนึ่งแก้ว มันก็เลยเยอะเกินไป โอ้ย ฉันน่ะมืดดับสนิทเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าใครเอาฉันมาส่งบ้าน ฉันเหนื่อย ฉันปวดร้าวมากเลย หมอลำก็สนุกมากนะสาวแหล่ ถ้าเธอไปนะ เธอจะม่วนมากเลย เนี่ยฉันน่ะรู้สึกว่าฉันจะเมาค้างนะ เธอมีมะม่วงไหมฉันกินไหม ฉันเหนื่อยมาก
มีค่ะ
ฉันไม่น่าไปรับโรงทานแทนเธอเลย รู้งี้นะ ฉันไม่ไปดีกว่า โรงทานอะไรไม่โรงทาน โรงทานน้ำเมา
ค่ะ มะม่วง
โอ้ย ดีเลยสาวแหล่ แก้แฮงแก้เมาได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
โอ้ย ขอบใจมากสาวแหล่ เสียดายจังที่ฉันไม่ได้ของมาฝากเธอ เพราะว่ามันเอามาไม่ได้ น้ำเมาน่ะสาวแหล่ เธอเข้าใจนะ